ว่าด้วยเรื่องนะครับผู้ที่ได้ครอบครองเพชรรูปหยดน้ำเป็นคนแรกๆและก็เม็ดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับพระมเหสีเทวีที่ได้ชื่อว่าโปรดปรานเครื่องเพชรพลอยและก็ใฝ่พระทัยเสาะแสวงหาเพื่อจัดสรรให้ได้เป็นชุดเป็นเถาแต่ละชิ้นล้วนมีค่ามีราคาและก็มีเป็นจำนวนมหาศาลนะครับก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเครื่องประดับดังกล่าวมีทั้งที่ทรงซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ได้รับพระราชทานจากพระบรมราชสวามีตลอดจนพ่อค้าคหบดีนำมาทูลเกล้าถวายในโอกาสต่างๆอีกด้วยและก็ยังทรงเป็นพระมเหสีเทวีองค์เดียวที่ทรงได้รับเครื่องอัญมณีเป็นของขวัญล้ำค่าจากพระราชาธิบดีและก็พระราชินีต่างประเทศที่ทรงฝากมาถวายอีกด้วยจนเป็นที่กล่าวขวัญกันว่าไม่เคยมีพระมเหสีเทวีองค์ใดในรัชกาลใดๆแห่งพระราชวงศ์จักรีทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันจะได้เป็นเจ้าของราชาภรณ์ที่เป็นเพชรนิลจินดาค่าควรเมืองที่งดงามหลากสีหลายตระกูลขนาดต่างๆและก็นานาชนิดเหมือนของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเลย นางอมรดารุณารักษ์นะครับอสุนทรเวชผู้เคยเป็นข้าหลวงใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทได้บรรยายเกี่ยวกับเครื่องเพชรเฉพาะชุดใหญ่ๆที่มีความงดงามเป็นเยี่ยมและก็มีค่าควรเมืองไว้ในหนังสือพระราชประวัติชีวิตส่วนพระองค์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไว้ว่า เพชรรูปหยดน้ำประกอบด้วยสร้อยพระสระยะเพชรสลับกับไข่มุกล้วนแต่เม็ดใหญ่น้ำงามๆโดยเฉพาะเม็ดเพชรหยดน้ำนั้นมีขนาดใหญ่พิเศษบริสุทธิ์กระบังเพชรรูปเพชรหยดน้ำ กับไข่มุกแล้วก็สร้อยสังวาลระยะเพชรสลับไข่มุกเป็นรัศมีกว้างเต็มพระอุระเป็นอีกชุดหนึ่ง เครดิตนะครับจากหนังสือพระราชประวัติของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ